ก็เพิ่งเคยโหลดมานะครับ โหลดมาเมื่อวานนะ ก็ ตำนานสามก๊กเนี่ย ค่อนข้างที่จะเนื้อหาละเอียดอยู่ นะครับ มีการ อธิบายเนื้อหาสามก๊กที่เรารู้ๆกันอ่ะ อาจจะมีสอดแทรกของตัวละครเอกเข้าไปนิดนึง นะครับ เปรียบเป็นการหา <coughs> เขาเรียกอะไรนะ ม้วนคัมภีร์สามก๊กอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็อ้างอิงจาก หลัก ประวัติศาสตร์ที่ เราเดิมๆนะครับ ที่เราเคยอ่านกัน ข้อดีของเกมเนี้ยนะผมจะบอก ทุกคนเลยก็คือตอนแรกผมคิดว่า ลง2ตัวใช่ไหมจับคู่กันใน field ที่เราต่อสู้เนี่ยเราถึงจะใช้ skill คู่ได้แต่ในเกมเนี้ย ไม่จำเป็นต้อง อยู่พร้อมกันก็สามารถใช้ skill ได้ แต่ว่าจะต้องจับคู่ skill ตั้งแต่แรกที่ตัวละครเรามีนะ สมมติผมมีตัวนี้
ก็ไม่อาจสู้ข้าได้
ครับ skill เดี๋ยวจะไปดูหน้า skill ท่าประสานตัวเนี้ย <coughs> ตอนเล่นตอนแรกเนี่ยผมได้ตัวนี้มาซุนช่างเสียงนะที่เป็น ลูกสาวของซุนเกียนนะครับใช่ไหม แล้วก็มีตัวนี้ นะเป็นแม่ทัพส้ม ปูเสียนซื่อปูเสียนจื่อนะบางเกมสามก๊กบางเกมก็ใช้ปูเสียนจื่อซุนช่างเขียนอะไรอย่างเงี้ย นี่คือซุน ช่างเซียงนะครับ ก็จะมี skill ในการ heal ต่างๆนะถ้าเราจะ up ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น skill ที่เขาเรียกอะไรหงร้องใช่ไหม <coughs> แต่เมื่อ พอเราประสานเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามี skill เสร็จเนี่ย พอเราเอาสองคนนั้นออกไปแต่ skill ก็ยังอยู่นะ เนี่ยเราสามารถเลือกได้เนี่ยตรงเนี้ยตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมีมึนงง damage สูงรักษาตัวนี้นะเนี่ย ตัวนี้ damage สูง รักษาตัวเนี้ย เราก็สามารถใช้ใน skill ได้ <coughs> เดี๋ยวจะไปดูว่าใช้ยังไง แค่เรามีเพชรครบ4นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ turn 4อ่ะ <coughs> โจมตีครบ4ตัวก็สามารถใช้ skill ได้ อันนี้มีเบ้งเฮกใช่ไหมเบ้งเฮก แต่ใน skill ใน field เราไม่มีเบ้งเฮก คู่ผัวเมียน่ะเขาเรียกอะไรนะเบ้งเฮกกับอีกคนชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ สามารถใช้ skill ได้อันนี้ก็คือข้อดีของเกมนี้นะแต่ถ้าเป็น แต่ก่อนเนี่ยมันต้องลงคู่กันก่อนถึงจะใช้ skill ได้แต่เนี่ยเห็นไหม <coughs> ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน เราก็สามารถใช้ skill ได้ มันถือว่าเป็นโอเคมิติใหม่ของสามก๊กยุคนี้เลยนะ เท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับ ก็ค่อนข้างเล่นมาหลายเกมเหมือนกันนะสามก๊ก แต่เกมนี้ก็ <coughs> ค่อนข้างที่จะแตกต่างแล้วก็ แจก ของก็เยอะอยู่ นะครับ ออนไลน์ครบเท่านั้นเท่านี้ก็จะได้ ทองได้ชุดเกราะ <coughs> พอ turn ถึงปุ๊บ4 turn นะเขาเรียกอะไรนะโจมตีครบ4ตัวละครอ่ะมันก็จะใช้ skill 1ใช้เสร็จก็รอ cooldown skill <coughs> ที่2หง นี่ก็สวยภาพสวย ขุนพลแดงก็สุ่มไม่ยากนะครับมาใหม่ๆมันก็จะให้เยอะอยู่ ตายละฮิวไม่ทันตัวแรก อันนี้ก็คือข้อดีนะเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดี <coughs> ในส่วนต่างๆอีกนะครับ ก็คือถ้าเราเล่น ได้ดาวไปเรื่อยๆนะมันก็จะแจกป้ายอัญเชิญ1อัน2อัน หรืออาจจะแจก แม่ทัพส้ม <coughs> ตัวนี้นี่ผมเพิ่งได้มาแม่ทัพที่มันแจก นี่มันให้ตัวนี้มาบังเต็ก นะครับ เราก็จะมาดูว่าบังเต็กใช้ท่าประสานกับอีกกึ่มได้ นะแล้วก็บังเต็ก <coughs> กับงักจิ้นงักจิ้นเราก็มี บังเต็กงักจิ้นอีกกึ่มนี่ แต่เป็นขุนพลส้มหมดเลยแต่ว่าตอนนี้เรามีแดงอยู่3ตัวละ <coughs> ตัวไหนที่ไม่มีเราก็ตะลุยไปเลยปึ๊บ ตะลุยเสร็จ10ครั้ง กดอุปกรณ์แล้วก็เลื่อนขั้น ก็จะเป็นบวก1บวก2ก็จะเพิ่มพลังป้องกันเพิ่ม damage skill อะไรก็ว่าไป ถ้าอัปเดตไม่ทันตัวละครหลักเราก็ใช้ <coughs> ม้วนคัมภีร์อัปเดตนะครับ มันก็จะบอกว่า เลเวลแม่ทัพเนี่ยตัวเอกเนี่ย เป็นเลเวล25แล้วนะตัวนี้ก็จะเลเวล23เราก็อัพพยายามอัพ <coughs> ตัวที่เป็นตัวแทงด้านหน้า เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะตายก่อนเนี่ยจิวท่า2ดาวแล้วแต่ก็ยังตายอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราก็มาลองอัพดูว่า
แผลของกับดักตายเท่านั้นไม่มีรอด
เรา <coughs> เมื่อกี้เราไม่ได้อัพ พวกเกราะพวกอะไรก็เลยตายง่าย
แผลของกับดักตายเท่านั้นไม่มีรอด
มีเกราะเปลี่ยนใหม่ เอ้ยเมื่อกี้เรามี
พ่อและพี่ใหญ่ยึดครองมาได้
เปลี่ยนนี่สิ
ข้าจะรักษาไว้ด้วยชีวิต
ใส่ให้เป็นตัวตัวไป
ข้าพร้อมสละชีวิตของข้าเพื่อปกป้องใต้เท้า ข้าอยู่ที่นี่แล้วพวกเจ้าอย่าหวังว่าจะเข้า
จากกัน3 วัน
รวมพลังร่วมต้านพิชิตโจรชั่วโจร พี่กายฆ่าโจรกลัวอะไรกับความตาย
<coughs>
ขวางทางน้ำทำลายผู้มาก่อนการ
เราเปลี่ยนให้นี่ก่อน ซุนกวนตัวเอกเรา <coughs> แต่ข้อเสียของเกมนี้คือเหรียญจะแพงนะครับ อัปเกรดทุกอย่างต้องใช้เหรียญเงินนะ ใช้เงินน่ะ แล้วเงินเนี่ยดูนะ 100,000 เงินเนี่ยใช้40ทองถือว่าแพงนะ ถือว่าค่อนข้างแพง <coughs> เนี่ย40 60ทวีคูณไปครั้งละ 20
พยัคฆ์มังกรขวางทางน้ำทำลายผู้มาก่อนการ
ถือว่าค่อนข้างแพงพอสมควรเลย อุยกายเหรอ เฮ้ยเรามีอุยกายด้วยเหรอ โอเค ก็จะมีออนไลน์ออนไลน์ครบได้รับทอง <coughs> ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ถึงไหนปุ๊บเขาก็จะให้นู่นนั่นนี่ไปรับเงินรับทองไปนะครับ ออนไลน์เสร็จ คือถ้าไม่อยากเติมเนี่ยก็ เล่นไปทำ quest ตะลุยด่าน <coughs> ซื้อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ครบนะ ชุดกรงชุดเกราะ
ชายใดในโลก
ร่วมมือเล่าปีต้านการบุกยึดเกงจิ๋วข้าอยู่ที่นี่แล้วพวกเจ้าอย่าหวังว่าจะเข้าไปได้แผลของกับดักตายเท่านั้นไม่มีรอด
นอกจากเรื่องการ
แผลของกับดักตายเท่านั้นไม่มีรอด
จิวท่ายอยากได้เสื้อเกราะ <coughs> เห็นปะ เงินมันแพงเพื่อน
หากจำเป็นจริงๆ
นอกจากเรื่องการขยาย
แต่มันก็จำเป็นน่ะ
ข้าห่วงความสงบของปวงชนมากกว่า
<coughs> เนี่ยแป๊บเดียวหมดแหละ
ท่านพ่อและพี่ใหญ่ยึดครองมาได้
แล้วซื้อนี่อย่างแพงเลย
ข้าจะรักษาไว้ด้วยชีวิต